คุณเคยไหมครับ วันที่ตื่นเช้ามา แล้วรู้สึกเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า วันที่ทุกอย่างดูยากเย็นไปหมด อุปสรรคขวางหน้าเต็มไปหมด จนอยากจะทิ้งทุกอย่างแล้วล้มตัวลงนอนเฉยๆ ผมเองก็เคยเป็นครับ หลายครั้งเสียด้วยซ้ำ เมื่อวานนี้เอง ผมมีงานสำคัญที่ต้องทำให้เสร็จ งานที่ยากเกินกำลัง แต่ก็ต้องทำให้ได้ ผมนั่งจมอยู่กับกองเอกสารจนดึกดื่น แก้ปัญหานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ยังไม่สำเร็จสักที ความรู้สึกท้อแท้กัดกินหัวใจ ผมเริ่มโทษตัวเอง โทษโชคชะตา รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งพอ ไม่ดีพอ ผมเดินไปที่หน้ากระจก มองตัวเองในนั้น แววตาที่อ่อนล้าและสิ้นหวัง มันชัดเจนจนน่าใจหาย ผมจำได้ว่าเคยอ่านเจอประโยคหนึ่ง เมื่อคุณมองไม่เห็นแสงสว่างในตัวเอง จงส่องมันออกมา ผมตัดสินใจลองทำอะไรบางอย่างที่อาจจะดูแปลก ผมเงยหน้าขึ้น มองตัวเองในกระจกอย่างตั้งใจ แล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ วันนี้เราเก่งมากเลยนะ พูดซ้ำๆหลายครั้ง มองเข้าไปในแววตาตัวเอง มองหาประกายเล็กๆ ที่ยังหลงเหลืออยู่ ตอนแรกมันดูตลก ดูฝืน แต่พอนานๆไป ผมเริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่าง พลังของการยอมรับตัวเอง พลังของการให้กำลังใจตัวเอง ผมเริ่มเห็นว่าถึงแม้จะยังไม่สำเร็จ แต่ผมก็ได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากความผิดพลาด ผมได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปอีกขั้น และวินาทีนั้นเองที่ผมตระหนักได้ว่า ความเก่งไม่ได้หมายถึงการไม่เคยผิดพลาด แต่หมายถึงการเรียนรู้จากความผิดพลาด การล้มแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่ การไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ผมกลับไปที่โต๊ะทำงานอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่ฮึกเหิมกว่าเดิม และในที่สุด ผมก็สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้สำเร็จ ลองทำดูนะครับ มองตัวเองในกระจก แล้วบอกตัวเองว่า วันนี้เราเก่งมากเลยนะ มองเข้าไปในแววตาตัวเองดีๆ แล้วคุณจะเห็นว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิดเยอะเลย เพราะแท้จริงแล้ว ความเข้มแข็งและความเก่งกาจมันซ่อนอยู่ในตัวคุณเสมอ อยู่ที่คุณจะดึงมันออกมาใช้เมื่อไหร่ต่างหาก จงจำไว้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น วันนี้เรื่องเล่าของผมจบลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า สวัสดี